สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาแนะนำแอปที่มาช่วยแก้ปัญหาโทรศัพท์มือถือ Android ของเพื่อนท่านไหนที่พบ เครื่องช้านะครับ มีความร้อนเยอะนะครับ แล้วก็พื้นที่ว่างน้อยนะฮะ แล้วก็เรื่องของปัญหาการกินแบตนะครับ หรือการทำงานที่แปลกๆในเครื่องนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถ ค้นหาพวกไฟล์หรือแอปที่ไม่ปลอดภัยต่างๆในเครื่องเราได้นะครับ แอปพลิเคชัน ตัวนี้นะครับก็จะมีหลายฟังก์ชันนะครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพบปัญหาว่า มีพื้นที่ว่างไม่เพียงพออะไรพวกนี้เรากดที่ Optimize นะครับ ตรงนี้จะช่วยในการ เคลียร์พวก RAM แล้วก็พวกการทำงานเบื้องหลังต่างๆนะครับอาจจะมีโฆษณาขึ้นบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ ลองดูนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าจะมีการเคลียร์แก้ปัญหาไปนะครับ เสร็จแล้วเรากด Optimize นะครับ สีเขียวนะครับ ถ้าขึ้นเป็น device is already optimized ตรงนี้ก็แสดงว่าเขาทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาที่แท็บถัดไปนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยจะมีแท็บหลายตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ประหยัดแบตนะฮะซึ่งก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกใช้นะครับ โหมดสีเขียวก็คือ normal mode เนี่ย ถ้าเรา ใช้ normal mode เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโหมดในการทำงานตัวปกตินะฮะซึ่งเราจะต้องทำการ ให้ค่า ตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำการปรับนะครับ ปรับแต่งตัว แอปพลิเคชันนะครับ ให้ทำงานนะครับ เพื่อประหยัดแบตมากขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการความสามารถที่มากกว่านะครับ ก็สามารถเลือกที่โหมด Ultra Mode นะครับ ก็จะเห็นว่าระยะเวลาในการทำงานก็จะยาวนานมากขึ้นนะครับ แต่ก็จะมี บางบริการนะครับอาจจะถูก จำกัดไปนะครับ พวกแสงสว่างนะครับ พวกการ sync อะไรต่างๆนะครับหรือใครต้องการประหยัดแบตมากๆนะครับ ก็เลือกที่ Extreme Mode นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับชั่วโมงการทำงานก็จะเยอะมากนะครับ แต่ก็จะน่าจะถูกจำกัดการใช้งานบาง service นะครับอาจจะเหลือแค่การโทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็บางแอปพลิเคชันที่สำคัญจริงๆนะครับก็ลองไปปรับเลือกใช้กันดูนะครับ ให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ ต่อไปเพื่อนๆท่านไหนที่พบปัญหาด้านความร้อนนะครับ เราสามารถ เข้ามาดูที่หน้านี้นะครับ ถ้าคือเป็น normal เหมือนผมเนี่ยก็แสดงว่าเครื่องนี้มันเย็นอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำการ optimize ขึ้นไปตั้งแต่หน้าแรกนะครับ แล้วก็โทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยก็อยู่ในห้องแอร์ด้วยนะครับ แต่ที่ถ้าของใครมันไม่กู๊ดนะครับ มันไม่เป็นสีเขียวนะครับ ก็ลองแตะ การจัดการตรงนี้ดูนะครับ ส่วนเพื่อนที่มีไฟล์ขยะมากๆนะครับ ก็แตะมาที่ แท็บที่ 4 นี่เลยนะครับเขาก็จะทำการ หาพวกขยะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Cache Memory นะครับ ไฟล์ชั่วคราวต่างๆนะครับขยะเศษซากต่างๆที่เกิดจากการลงแอปพลิเคชันติดตั้งแอปพลิเคชันไว้นะครับหรือพวกไฟล์ขยะนะครับแล้วเข้ามาแล้วเราก็กดปุ่ม Clean สีฟ้าเลยนะครับแอปเนี่ยเขาจะทำการ สแกนหานะครับ ว่าในมือถือ Android ของเราเนี่ยมีขยะซุกซ่อนอยู่ไหนบ้างนะฮะเนี่ยนะฮะเขาทำการ เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะฮะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับโอเคเรามาที่แท็บที่5เลยนะครับตรงนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆพบว่าเครื่องของเราเนี่ยมีอาการทำงานแปลกนะครับอาจจะแบบว่าเล่นเกมแล้วเด้งบ่อยนะครับหรือว่ากระตุกนะครับหรือว่า บางทีมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเองโดยที่ยังไม่ได้เปิดแอปพลิเคชันอะไรดูนะครับก็ลองกดสแกนดูนะครับว่า มีสิ่งแปลกปลอมอะไรหรือแอปพลิเคชันที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับอยู่ในเครื่องหรือเปล่านะฮะตรงนี้ก็ เดี๋ยวแอปเขาก็จะทำการแจ้งออกมานะครับ นี่นะฮะก็จะมีบอกนะครับเราก็กดเข้าไปดูทีละแอปนะครับว่าแอปพวกนี้นะครับ เราดูนะฮะอย่างตัวนี้เป็นแอปออกกำลังกายนะฮะก็ถือว่า ถ้าเรามั่นใจได้นะฮะเรากด trust ไปนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจแล้วก็ uninstall ไปเลยนะครับผมก็แนะนำว่าแอปพลิเคชันตัวไหนถ้าเพื่อนๆโหลดจาก Play Store นะครับแล้วเป็นแอปที่แบบว่ามีคนใช้งานเยอะๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะฮะอย่างตัวนี้ผมมั่นใจนะ Endomondo เนี่ยนะครับก็คือเป็นแอปดังอยู่แล้วนะฮะ เราก็ค่อยๆดูไปทีละแอปนะครับแอปตัวไหนนะครับที่เราไม่ได้โหลดจาก Play Store ให้สงสัยไว้ก่อนนะครับว่า อาจจะมีปัญหานะครับตรงนี้เขาก็จะแบ่งระดับความอันตรายนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับจากสีนะครับ High Risk เนี่ยคืออันตรายสูงมากอาจจะเป็นพวก ขอ location ไปนะคะหรือว่าจะปรับแต่งระบบอะไรเยอะแยะนะก็ลองดูนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสีแดงนะครับแต่เป็นแอปที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นแอปที่มีคนใช้งานเยอะนะฮะก็ ค่อนข้างจะปลอดภัยนะฮะส่วนที่เป็นสีส้มเนี่ยความเสี่ยงก็ต่ำลงมานะครับก็ลองดูนะฮะ ลองไล่ดูนะครับ ผมจะแนะนำว่าแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นสีแดงแล้วเพื่อนๆไม่ได้โหลดมาจาก Play Store นะครับก็แนะนำว่าให้ลบทิ้งออกไปให้หมดก่อนนะครับเพราะว่าไม่ค่อย ดีนะครับเพราะว่าแอปที่มันอยู่ใน Play Store เนี่ยจะถูกทาง Google เนี่ยเขาทำการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับในเรื่องของ Active Monitoring เนี่ยนะครับก็คือปกติในแอปมันจะทำงานอยู่อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเราก็ ให้มันทำงานแบบนี้ไปนะครับ แท็บต่อไปนะแท็บหน้านี้ก็คือเอาไว้ในการจัดการตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องเรานะครับเราก็ดูนะครับถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ว่างในเครื่องนะครับสามารถใช้หน้านี้นะครับในการลบแอปพลิเคชันออกไปได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำการ จัดเรียงนะครับ จัดเรียงนะครับ จัดเรียงว่าจะเรียงตามชื่อหรือว่าจะเรียงตามขนาดของแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ส่วนแท็บสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปตัว i เนี่ยก็เป็น ตัว status นะครับ หรือสถานะของ Android ที่เราใช้งานอยู่นี่เองว่าCPU มันโหลดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะ มี RAM เหลือเท่าไหร่นะครับใส่พวกexternal card นะครับ การ์ด SD card อะไรพวกนี้เหลือค่าอยู่เท่าไหร่นะครับ Android เวอร์ชันอะไรนะครับ root หรือไม่ root อะไรพวกนี้นะฮะก็ แอปพลิเคชันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถโหลด มาใช้งานได้ฟรีจาก Play Store เลยนะครับ ไม่ต้องใช้สิทธิ์ root นะ ไม่ต้องใช้สิทธิ์ root แอปพลิเคชันชื่อ System Optimizer นะครับ CPU Battery RAM and Storage Care นะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าผมมีวิดีโออัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ